สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพง
หอยอีหยังเนาะ
สุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้แม่ขมวนนี่พาพี่พาน้องมาเฮ็ดหยังนอบัดนี้
หรือหางโป่งเนาะ
หืม เห็นหอยแล้วพี่น้อง
หาหน่อไม้หาหน่อไม้
หาน้องไม้ เอาทักทายลุงป้าน้าอาบัดนี้
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาหาหน่อไม้ก่อนเด้อ อากาศก็ดีดีนะ
อากาศดี
หาเบิ่งหน่อ หน่อขาวๆ
ไปพี่น้อง นี่
ต้องหาหน่อ หน่อขาว แซ่บได้อะเด้อ น้ำไม้อันนี้น้ำไม้บงอันนี้มันคนละบงกันนะกับตัวนั้นเออ
อันมา
เออ
ยังอีน้องมัน
กัด
เห็นแล้วพี่น้อง ใช่ไหม นอแหลกแหกมันโชว์
นี่เด้
เด นอแหลกแหกมัน โอเคพี่น้อง ปล่อยแล้วพี่น้อง เห็นยังไงนะ โอ้มองเหยียบ <laughs> นึกว่ามันขุดหน่อไม้เห็นดอก
เราเห็ดมองเหยียบคันมีมองเหยียบมันสิถลาย
อืม เอาพอพอแล้วแม่ถึงถึงพี่แล้ว
อะไร
หน่อไม้ จุ๊บแม่ พี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง
โอ้ยเคยสิหมุนเขามาได้เด้อ
อืม ไม่กันสั้นกับพ่อไม่กันสั้นพี่น้องเลย กี้กับปีนกันทั้งฟ้ามัน เอาเบิ่งผลงานเนาะพี่น้องอืม แหกมัน ไปพี่น้องตามน้องม่นไป
มีคนมานะ
มีเขาเจ้าก็มาหาไปกินคือเฮานี่นะ
เขาอัน
หืม
เขาเอาเบิร์ดหรือหน่อขาวมัน
อืมเขาเจ้าคุณกินแต่นอขาวมันเห็นป่ะพี่น้อง
เลือแต่หนอแหล่ๆไว้ให้สาวมุน
อืมอืม
ห้อยคุดประสัน
สวัสดีครับพี่น้อง ไปพี่น้องเฮาบัดนี้ เฮ้ย พามาหาหน่อไม้ เบอร์ <laughs> พี่น้องสังเกตหมวกเด้อพี่น้อง แม้ชีวิตได้ผ่านเลยไว้แห่งความฝัน เบอร์ ไปพี่น้องเบิ่งน้องมนต์ ปล่อยแล้ว ได้แล้ว ได้ไปไหม โอเคครับ ไปพี่น้องย่างต่อ ได้แล้วก็ไปต่อเฮา มันมันมัน งามเลยนะ พี่น้อง
หน่อมันเนาะอันนี้เนาะเขาแบบ บ่เห็นเนาะมันยาว
อืม บื้อคักแต่ว่า
ไปไฟมันไปไฟ
นี่ที่แม่ สมแซมบ่
โอ้ไฟสิแบกไปเป็นนักกระโดด
เปิดมีดมันก็เตรียมพร้อม เอาไม้สดๆไปแกงมันคักเลย อันเอี่ยสั่งเรามาเห็นเฮียนไหนแล้วก็ว่าโอ้ยบ่ได้กินแกงน้ำไม้ด่วนละเนาะว่าท่านว่า มื้อนี้เราจะได้กินกับแม่นกับแม่นบ่เมียก่อน โอเค สองหาไปใส่ก็แม่ เดินหน้าต่อพี่น้อง เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วพี่น้อง มาแม่ เห็นแล้วพี่น้อง มันเข้าไปบ่ได้มันน้ำได้ สุดยอดเลยคนน่ะ
เอาได้บ่ละพ่อ โอ้จะแม่นมันยากลำบากแค้นเนาะ เอามา เออที่โทนี่เด็พี่น้อง ป้าพุ่นน่ะหน่อบักใหญ่ ฮันเด้หันหน่อข้างๆนะ
นี่บ่
เออขุดเอาขุดเอาหน่อขาวได้หาขุดเอา เบิ่งพี่น้อง ขุดมาลงลึกๆเออ
ลึกๆซ้ำนี่บ่
อืม วางหมดแดงไฟเด้อ เรื่องไฟทำไมก็ได้
อุ้ยเบิ่งพี่น้องมันก็ผุดขึ้น
อืม โอ้ มาโชว์ดู บ่าวเพชรกะหาเป็นเด้อพี่น้องค่ะเพิ่นนะ มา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 
อึ๊ะ
เอาเป็นอย่าง
ตำตายของ
โอ้ยเนาะ
อันนี้เอาบ่นี่
เอารถซับมารถซับมา
บ่ เอายุ่นบ่
โอ้ยเนาะ ไปงัดเพียงทางหลุมมันมันซับทางเทิงแล้ววะ
เอาเจ้าคือว่าเอานอขับเอามัน
มันมันขาวตีแบบนั้น เอามาเอามา อืม โอเค
พี่น้องบ่เนี่ย เปลี่ยนมือ โอเคพี่น้อง ข้าวเดี๋ยวพี่น้องเป็นเลย สุดยอดเลย ไปพี่น้องเนี่ย ตามก้นน้องมุ่นไป
มาหาหน่อไม้มาหาหน่อไม้ช่องเอ้ย ได้อยู่
ไอ้ส่งแล้วมาให้ ปุ๋ยเขา
มัดน้อยก็ไปฝากไว้น้ำเพื่อบ้านพุ่น เอาไปทิ้งไว้พุ่นละ เล่นน้ำอ้าย จ้า บ้านปุ๋ยบ่ จ้าจ้า
ครับ <laughs> แมน ครับ เฮ็ดผู้เดียวเลยติ มีบ่แม่ มีออกมาเอาบ่ ปล่อยนะพี่น้อง
อันนี้ไม่บงอันนี้ไม่บงเป็น
โอ้เสียง เอ้หลุดลงไปพุ่นเด้อ กิ่งลงไปแล้วนั่นเด้ อ่า <laughs> เฮ้ยเนี่ยพี่น้องเขาเรียกอะไรนะแม่กระดูกสันหลังของชาติเนาะ
อะไรกระดูกสันหลัง
เอาก็ชาวนาเขาทายาก็คือกระดูกสันหลังของชาติ
เฮ้ย
ไปให้ในย่างต่อ เมียนครับ เออเพิ่นได้เล่นน้ำอ้ายเพิ่นมันก็ยีสู่ปันยัง <laughs> ไปพี่น้องฮะ ครับครับ เดี๋ยวหาหน่อไม้จะเข้าเพราะได้แกง ครับ อันนี้แม่ มันมีหน่อไม้เพราะว่ามันก็ติดห้วยหนองคลองบึงพี่น้องเห็นบ่มันมีคลองน้ำทางหลังมันก็เลยชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์ เลยมีอยู่ตลอด อืม อันนี้ เอามา มีบ่ พอมีก่อนนี่ พอหน่ะยังก็จะหาไปจังหน่อย
เต็มตะกร้ายัง
เต็มเลยเด้
เบิ่งก่อนนะคะ
ไปสั่น ไปพี่น้อง มีบ่
อืม
แหงงบงอ ก็เลี้ยวตะกัว
อืมพอแล้วปะ
พอและบ่
อืม กลับดีกว่า
เอาสั่นดีลาพี่ลาเนาะ
คิดฮอดคนน้อย
ถือไว้ เต็มตะกร้าคือเอาไปน้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้าไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ
พอนไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ